คนลาวบ่ยอมยกโทษให้ประธานมวยลาวแถมยังลุ่มด่าคืนอย่างเจ็บแสบหลังมีข่าวว่าประธานมวยลาวกำลังกาเกียมออกมาแถลงการขอโทษสังคมหลังจากที่ตนหายโตปล่อยให้ประชาชนลาวทั้งชาติพากันเดือดร้อนนานนับเดือน ซึ่งเรื่องนี้เองก็สืบต่อจากเมื่อวานหลังได้มีกระแสข่าวจากวงใน ว่าสายสมรไสยสอนประธานมวยลาวได้ถูกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสปปลาวเอิ้นโตเข้าพบเพื่อให้ประธานมวยลาวเฮ็ดหนังสือชี้แจงต่อการกระทำของตนที่ได้เว้าใส่วงการมวยไทยว่ามวยไทยเป็นของก๊อปและให้ยอมออกมาขอโทษต่อสังคมลาวไทยพอการกระทำของประธานมวยลาวแม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของไทยกับลาวมาจนถึงปัจจุบันและหลังจากที่ข่าวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกมาก็ได้กลายเป็นกระแสข่าวห่อนแห้งในโลกสังคมออนไลน์ทั้งไทยและลาวพอเรื่องของประธานมวยลาวแม้ได้เป็นกระแสดราม่ามาอย่างยาวนานถึงหนึ่งกว่าเดือนแล้วพร้อมนั้นก็ได้ส่งผลกระทบถึงสปปลาวและคนลาวอย่างทันตาซึ่งได้แก่อันดับหนึ่งแม่นด้านการท่องเที่ยวลาวพอคนไทยต่างก็แห่แบนยกเลิกบ่มาเที่ยวลาวย้อนคำเว้าของประธานมวยลาวจนเฮ็ดให้การท่องเที่ยวลาวเงียบเหงาซบเซาหลวงพระบางวังเวียงขาดนักท่องเที่ยวไทยจนเงียบเหงาปานปาซาพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวบ่มีคนมาซื้อได้แต่นั่งเฝ้าฮ้านทุกข์ระทมเหงาหงอยไปตามๆกันและนอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานลาวที่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยก็ต่างถูกนายจ้างไทยเลิกจ้างเป็นจำนวนหลวงหลายมาถึงปัจจุบันแม่นปาไปแล้วหลายพันคนที่ถูกเลิกจ้างและสุดท้ายผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากคำเว้าของประธานมวยลาวนั่นก็คือนักมวยลาวที่กำลังถูกบีบบังคับให้ไปแข่งขันกุนขแมร์ที่ซีเกมของเขมรและนักมวยลาวเหล่านี้ก็จะถูกทางการไทยแบนบ่ให้มาซกหาเงินที่ประเทศไทยอีกต่อไป ซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้คนลาวจำนวนมหาศาลทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ต่างก็มีความเคียดแค้นต่อกับการกระทำของประธานมวยลาวคนนี้และคนลาวหลายคนก็ได้รอท่าคำชี้แจงของประธานมวยลาวและคำกล่าวขอโทษของประธานมวยลาวแต่จะด้วยก็ตามก็ยังมีหลายคนที่เดือดร้อนจนบ่อยากให้อภัยต่อกับประธานมวยลาวอีกต่อไปซึ่งเฮาลองมาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวนำกันซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐเพิ่นได้กล่าวว่า บักส้นตีนศัตรูของชาติลาวยิงมันถิ่มเอาไว้ก็หกแผ่นดินคนลาวพากันตกงานในประเทศไทยก็ย้อนหมาโตนี่นี่เองพี่น้องลาวเอ่ยเขียวเก็บมันสา เอาบักนี่ไปไถนาสามันกินเงินภาษีประชาชนเสียไปซื่อๆ ตอนนี้ข้อยเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย แต่ละมื้ออยู่ไปแบบเอาหูไปนา ตาไปไฮ่ ทางโรงงานได้ประเมินผลปีนี้แม่นพนักงานลาวได้เกรดซีจนหมดทุกคน มันกระทบทุกวงการอีหลีอ้ายเอ่ย ไปหาหมออยู่มุกดาหารประเทศไทย หว่างหลังนี้คนไทยเขาก็ยังบ่อยากเบิ่งหน้าเฮาซ้ำ คนไทยจนเว้าบ่ม่วนคือแต่เก่า มันเป็นญ้อนปากของประธานมวยลาวผู้เดียวนี้แท้ๆ พวกคนไทยที่วางแผนไปเที่ยวลาวพากันแห่ยกเลิกเบิด คนขาดวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและบ่มีภาวะเป็นผู้นำจักดีเลย ออกเลยก็ดีน้อ เปลี่ยนให้คนมีความรู้และวิสัยทัศน์ดีเข้ามาเป็นประธานมวยลาวแทน เบิ่งสีหน้าก็บ่มีสีมีวันบ่เหมาะสมกับการเป็นผู้นำในเรื่องใดๆเลยบ่มีราศีจักหน่อยในใจในสมองมีแต่ธาตุไฟอารมณ์ร้อนพลังงานเป็นพลังงานลบจิตใจคับแคบเต็มไปด้วยอคติบ่มีวิสัยทัศน์บ่หนักแน่นทางด้านแนวคิดการเมืองสายหูสายตาบ่กว้างไกลเบิ่งเห็นแต่หน้าแข้งของตนเองฮู้แต่คนในเฮือนแต่บ่ฮู้คนเฮือนอื่นแบบนี้บ่มันสิเป็นหัวหน้าได้แนวใด ถ้ามันเป็นคือข่าวแท้ก็ขอให้ออกมาขอโทษเพื่อลดผ่อนกระแสข่าวด้านลบจากฝั่งเพื่อนบ้านและบ่ให้กระทบหลายวงการของลาว งานนี้นักข่าวไทยยิ้มเปื่อยแน่นอนพอถ้าโอกาสมาแต่ดนพอได้โอกาสก็กินเรียบแล้วเฮายังมีโอกาสต่อรองกับไทยอยู่เพราะคนไทยสร้างความมั่งคั่งในลาวมหาศาลบ่ว่าจะเป็นสินค้าทุกประเภทถ้าลาวเคร่งครัดเข้มงวดลาวจะอึดตายอย่างแน่นอนถ้าว่าทางการลาวยังเมินเสยปล่อยวางก็หมายความว่าลาวโง่ของแท้ ฟ้ามือฟาดปากมันแม่บ่ฮู้และสิเว้าออกมาเฮ็ดหยังบักควายเฮ็ดให้สังคมลาวพากันเดือดร้อน ควายต้องปะไว้ไถนาถ้าสิเอามานำพามันสิเกิดความวินาศตามมา มีแต่พวกปัญญาควายที่คิดได้ส่ำนั้นละจึงเว้าได้ส่ำนั้น ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของคนลาวต่อกับข่าวที่ประธานมวยลาวจะออกมาขอโทษต่อสังคมลาวไทยซึ่งส่วนหลายเห็นว่าก็ยังบ่พอใจและบ่อยากให้อภัยต่อกับประธานมวยลาวพอได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนลาวทั้งในชาติและต่างประเทศไว้หลายไว้ดนจนบ่มีไผอยากเหลียวแลอีกต่อไป ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีคนลาวบางส่วนโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ลาวที่ต่างก็ฟ้าวอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวและแสดงความคิดความเห็นของตนซึ่งเราลองไปฟังยูทูบเบอร์ลาวบางส่วนนำกัน
ดีมากทุกคนดีมาก เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แค่นุชดาวทุกคน ลุกลามไปถึงยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ในประเทศลาวนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่เราต้องยอมรับก่อนนะคะว่าคนลาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานะคะ หรือว่าคนที่ทำคอนเทนต์ต่างๆลง YouTube เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็อาศัยคนไทยเป็นหลักนะคะ คือมันอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่เราก็อาศัยคนไทยทำให้บางทีอะอย่างช่อง YouTube ที่อยู่ฝั่งลาวอะไรเงี้ยเจ๊อมรากากากีเลนทุกคนเป็นช่องที่ตลกใช่ไหมทุกคน คือเขาก็ออกมาทำคลิปบอกว่าคือ เอฟ ซี ไทยอะไปเม้นถล่มเขายับมากเลยบอกว่าเนี่ยคุณได้เห็นข่าวเกี่ยวกับเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ประธานมวยลาวไหมอะไรเงี้ย
มันยังเงียบไปเป็นเดือนๆคิดดูกระแสผมว่ามันปิดโซเชียลมันไม่เล่น Facebook มันไม่เล่นเพจมันไม่เล่น YouTube อะไรเลยนะ น่าจะไปอยู่เวียดนามแล้วมั้งหรือว่าไป ไปมุดหัวอยู่ อ่า กับ กัมพูชาผลนะครับอยู่กรุง พนมเปญผลนะครับ มันไม่ได้รู้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรมันเฉยๆนะครับถ้าไม่มีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเรียกเข้าพบมันก็ไม่ไม่เข้าพบมันเฉยๆ มันไม่ได้สนใจว่าใครเดือดร้อน นะครับ นี่แหละผมถึงกล้าฟันธงแล้วผมถึงกล้าพูดเลยว่า อย่าคิดนะครับ เอฟ ซี อย่าคิดนะครับพี่น้องครับว่ามันสิมาแบบ คืออยู่ในประเทศไทยนะครับแบบผิดออกมาขอโทษกับสังคมพี่น้องชาวไทยขอโทษนะจังสิ ภาพแบบนี้ไม่มีครับ ผมบอกเลยครับไม่มีในระบอบคอมมิวนิสต์ไม่มี เต็มที่ก็ยื่นจดหมาย นะครับมันก็คงคิดว่าผม คุณเป็นใครนะครับผมจะต้องมายกมือไหว้คุณอะไรอย่างเงี้ยจะมาขอโทษคุณ คุณจะผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะต้องมายกมือไหว้แล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่เคยเห็นอีหลีครับพี่น้องอยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์มันยาก การที่จะยกมือไหว้มันยากมากนะครับในระบอบคอมมิวนิสต์ ติดตามกันต่อไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าผลจะออกมายังไง แต่เทพโยฟันธงเลยครับไม่มีการยกมือไหว้และขอโทษรับผิด ด้วยน้ำเสียงที่ผิดจริงๆนะครับไม่ใช่เสแสร้งเล่นละครนะครับ ออกมาอธิบายอะไรไม่ต้องอธิบายหรอกทุกคนมันรู้อยู่แล้วว่าคนเขาไม่ชอบเนาะ คือสิ่งที่คำพูดที่พูดไปรู้อยู่แล้วว่าคุณจะส่งเข้า อ่าคุณเป็น เป็นประธานมวยลาวใช่ไหมคุณจะเอานักกีฬาคุณไปส่งไปแข่งกับกุนขแมร์ กัมพูชาเป็นเจ้าภาพคุณก็ไปสิครับทำไมคุณคุณต้องออกมาพูดนะครับพูดแล้วมันไม่เห็นมีผลดีกับ สปปลาวเลยนักมวยลาวเขาก็ไม่ได้ได้อยากไปไปต่อยที่ กัมพูชาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาหากินที่ประเทศไทยและคนลาวทำงานที่ประเทศไทยนะครับ พอคุณพูดจบแล้วคุณก็หายตัวไปไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
จังได๋ก็ตาม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวพันลาวและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารจากสปปลาวอย่างว่องไวทันใจนำพวกเฮา